ในเรื่องของการมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่มีการมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยพร้อมทั้งตรวจเยี่ยมประชาชน ตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน และโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ ที่โรงเรียนวัดโรงวัวตำบลแม่กาอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ร้อยตำรวจโทมนัสโนนุชประธานมูลนิธิ Miracle of Life และประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานพิธีมอบสิ่งของตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานและโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงาน
ประธานมูลนิธิ Miracle of Life และรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการได้มอบสิ่งของแก่ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุหลายลูกในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา โดยมีประชาชนได้รับผลกระทบจำนวน สิบเอ็ด ตำบล สิบหก หมู่บ้าน สองพันหกร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน และสร้างความเสียหายต่อสิ่งสาธารณประโยชน์เช่น ถนน ตลิ่ง คันดินกั้นลำน้ำ รวมถึงลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประชาชนที่ไม่สามารถมารับสิ่งของด้วยตนเองได้ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่
ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนด้วยความห่วงใยเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีความรักความสามัคคีและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันอันจะนำมาซึ่งความผาสุกของประชาชนชาวไทย